เปรี้ยวไปหมดเลยเช้านี้
อืมเขาบอกว่า
เปรี้ยวเมื่อกี้เขาเก็บลูกดำๆให้กิน
ไม่น้องก็เดินเก็บตอนฝันเลยไม่ต้องเดินก็เป็นซุ้มไปเป็นแถว ไปเลยไปเดินเป็นแถวไปไม่ใช่ไปเดินตอนนู้นตอนนี้ให้มัว
ค่ะไม่คือ
วัน
ให้มัน แดง
แดงอืม
ครับแดงส้มๆไปแน่ ว่าก็ทำอะไร ว่าเป็นปริศนา
ดอกไม้เนาะ
เฮ้ยบางเห็นไม่ได้เล่นที่บางเห็น
ลูกมันแบบ
ต้องบอกว่าเพียง
อืม
ได้ตั้ง 1
อืมหวานอร่อย
2 3ประมาณ4
กิ่งที่แก่
หนูก็เวลาตกเบ็ดอะหนูจะยืนนะ
อ๋อ
สนุก
เออไม่รู้เลยเนี่ย
อยากแล้ว
ชิมมาหลายลูกแล้วเนี่ย ต้องชิมใหม่
มันนี้ออกเลย มันตายออก
ไม่เป็นไรค่ะ
มันจะเย่งสิ
ไม่เข้าสู้ กีตาร์ก็ไม่อยู่ ไป
ไปจัก
ใช่เน้นมันทำน้ำด้วยแล้วก็มีผลสุดตอนนี้ในชุมชนเราก็ โอ้ยยากมากเลย ตลาดของมันเบอรี่สำหรับที่สวนนี้ก็คือตอนนี้เขามาติดต่อซื้อกันที่สวนเองเลยแล้วก็นอกจากนั้นก็ เราก็มีการออกบูธแล้วก็มีการติดต่อซื้อมาจากตลาดหาดใหญ่อย่างเงี้ยครับ ก็ตอนนี้ราคาที่ได้อยู่ก็กิโลละ200 บาท ครับผม การบังคับให้ออกลูกพร้อมๆกันสำหรับมันเบอรี่นี้นะครับก็คือว่า เราสามารถ ลูด อย่างเงี้ยครับโน้มกิ่งมาแล้วก็เราเอาใบในส่วนนี้ออกทั้งหมดแล้วก็จัดการโน้มกิ่งผูกยึดไปกับอีกต้นหนึ่งแล้วก็อยู่เป็นซุ้มระยะเวลาที่เขา มีดอกแล้วก็สามารถเก็บผลได้ หมายถึงว่าผลที่ดำๆได้นี่ก็ประมาณ45 วัน อย่างเงี้ยครับ